โอเค ตัวนี้เป็น NEW HOLLAND ครับ TT 75แรงม้าครับ
มาใส่
อยู่ในบ้านนี่แหละครับ
โอ้มาถ่ายคลิป
ครับผม ตัวนี้เป็นผานหกเนาะพ่อใหญ่เนาะ ผานหกครับเพิ่นจะปลูกไอ้ยูคาครับผม แถวเฮาบ่ค่อยมีครับรถใหญ่ NEW HOLLAND ของเฮามีแต่คูโบต้าครับ เดี๋ยวได้เบิ่งพ่อใหญ่แล้วไถครับ มันเป็นจังไดครับรถใหญ่มันคือรถน้อยครับบ่ โอเคครับผม สะใจครับ คันใหญ่ขนาดครับ ไปแล้วครับ ผ่านหกครับ ไป26 ไปแล้วครับ ของแท้ครับ NEW HOLLAND ครับ75แรงม้าครับ คนขับบ่ธรรมดาครับเก่าขนาดครับ แน่นอนครับ สุดครับ โอ้โหของแท้ครับผม ออกจากจอห์นเดียร์ครับ มาเจอ NEW HOLLAND ครับผม หญ้าหลายๆครับ สำหรับผ่านหกครับขี้หินพร้อมกับแข็งพร้อมครับ ระบบเกียร์ผมไม่ค่อยรู้นะครับด้วยว่าเพิ่นใส่เกียร์อะไรครับ แต่ว่าสุดๆครับ แน่นอนขนาดครับ เร็วครับ แต่ว่าเร็วขนาดครับ ของแท้ครับผม โอ้ยแน่นอนครับ ควันครับ <laughs> ฝุ่นตะกุบครับ ขี้หินพร้อมครับ เดี๋ยวไปเบิ่งส่งตมครับ มันเป็นอะไรครับ ย่างบ่ทันครับแล่นกับบ่ทัน <laughs> มันต้องเหยียบขนาดครับ ถามมันว่า75แรงม้าครับตัวนี้ครับ NEW HOLLAND ครับผม รายละเอียดบ่ค่อยรู้นะครับเด้อแต่เอาแค่คร่าวๆครับ ไถเข่าดีด้วยครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ถือว่าเข่าครับ สุดครับ ครับ NEW HOLLAND ครับผม75แรงม้าครับ ขับเคลื่อน2เพลาครับ ตัวนี้2เพลาครับ ขับ4ครับ ตัวใหญ่ครับ มาจากบึงโขงหลงครับ คนขับนี่เก่ากว่าครับ แน่นอนครับ เดี๋ยวต้องลงตมครับ ลงตมครับ เอาละครับ รอดบ่รอดครับ รอดบ่รอดครับ รอดครับ แหม รอดครับผม ระดับฝีมือครับ บ่ได้กินหรอก เราว่าพ่อใหญ่ เราว่าส่ำนี้นะ บ่ได้กินลาวดอก ขี้ตมส่ำนี้นะ <laughs> พื้นมันสูงครับ พื้นสูงขนาดเลยครับ สูงสูงครับ สูงขนาดครับ ตัวนี้สูง พื้นสูงขนาดเลย ล้อยังเบอร์ยังครับ บ่รู้ครับ แต่ว่าใหญ่ครับ ถือว่าใหญ่ครับ ใหญ่ขนาดเลย สุดๆ ครับ เดี๋ยวเราเบิ่งขากลับครับ มาแล้วครับ เป็นไงครับ ขี้ฝุ่นครับ ของแท้บ่ครับ NEW HOLLAND ครับผม สุดๆ ครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าดูเป็นแล่นครับ แม่สบายๆ ครับ ขี้หินกับเขาครับ ถือว่าเลิกครับ โอ้ แน่นอนครับ แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนเพิ่นกลับมาหาตมครับ มาแล้วครับผม TT ถ้าเบิ่งบ่ผิดนะครับ มันเขียนว่า TT 4.75 ครับ 75 แรงม้า เพิ่นจะทำการปลูกยูคาครับ ตัวนี้ครับ เบิกปลูกยูคาครับ ฝั่งในแมคโครครับ ออกจากรถไถแล้วครับ เป็นแมคโครครับ แมคโครกะเด็ดครับ แมคโครนี่ม้างป่าครับ รถไถเบิกครับ เห็นไหมครับ NEW HOLLAND ครับผม ไปครับขี้ตมครับ รอดบ่รอดครับรอบนี้ รอดบ่รอดรอดบ่รอด โอ้รอดครับรอด โอ้ของแท้ครับผม แรงสม ซื่อครับ เดินเรือครับ มีผ่านหกด้วยครับ ตีป่าเป็นมะโคครับมะโคล่มป่าครับผม เดี๋ยวไทยรถไถกันครับ เมามันกันนะครับมะโคนะครับ มาแล้วครับพบกับ NEW HOLLAND ครับ75แรงม้าครับผม คนขับเป็นเก่าครับ ถอยครับ ถอยเอามันตรงครับ มันเอียงครับ งานไล่ครับงานไล่ครับ งานไล่งานรีบด่วนครับ รอดบ่รอดครับ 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 รอดครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ยแน่นอนครับโหดครับ พ่อใหญ่แล้วโหดขนาด โหดเกินครับ โอ้ครับขึ้นโน้นครับ รอดบ่รอดครับ ถอยครับ บ่ถอยครับ นี่ฝีมือบ่ธรรมดาครับ โอ้โห โหดครับ